ครับสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนหวยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็พวก แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาเยี่ยมเยือนนะครับ ในลุงป้าน้าอานะครับที่ห้อง ช่อง MahaPho Channel นะครับวันนี้มาพบกับหลักสิบอ่าดับสิบหน่วยบนนะ วันนี้มาพบกับดับสิบหน่วยบนนะครับนี่ ดับแต้มนะครับดับแต้มสิบหน่วยบนนะดับแต้มสิบหน่วยบนนะนี่ครับ วันนี้คร่าวๆมาให้ดูเลยครับย่อมานะสถิตินะครับ สถิตินะครับแปดสิบเอ็ดงวดยังไม่ผิดนะ แปดสิบเอ็ดงวดยังไม่ผิดนะครับแปดสิบเอ็ดงวดนะครับยังไม่ผิดนะงวดนี้แปดสิบสองนะครับ ย่อมาให้ดูนะครับนี่นะครับยังไม่ผิดนะครับนี่ ศูนย์ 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 ศูนย์นี่คือยังไม่ผิดนะครับถ้าผิดศูนย์ใดศูนย์หนึ่งก็ถ้าผิดหนึ่งก็ยังมีหนึ่งผิดสองก็สองผิดสามก็สามผิดสี่ก็สี่ผิดห้าก็ห้านะครับนี่ยังไม่ผิดเลยนะมาดูแต้มกันนะครับ อ่าหกศูนย์ห้านะครับนี่ครับอยู่ช่องนี้นะครับสีนี้เลยนะครับนี่ช่องนี้นะครับ จะไล่มาเลยนะครับนี่หวยออกอะไรแล้วก็แต้มอะไรเนี่ยเขาจะวงเล็บมาให้แล้วนะครับ นะครับ นี่ครับนะนี่ นะครับ นี่เลยนะครับ แต้มห้านะครับหกศูนย์ห้าแต้มห้านะครับให้ดับสองแปดสองหนึ่งสี่สองนะครับนี่ไม่มีนะครับไม่มีห้านะ มีแต้มสามนะครับสามศูนย์นะครับนี่แต้มสามนะครับ ให้ดับเก้าศูนย์เก้าห้าหกสี่นะครับ แต้มดับหนึ่ง สอง สาม สี่ให้หกสูตรนะครับใช้หกสูตรนะถ้าดับมากแต่กลัวจะผิดนะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีสามนะครับให้ดับเก้าศูนย์ เก้าห้า หกสี่นะครับงวดที่นี้งวดนี้นะครับ ห้าสามนะครับแปดแต้มนะครับนี่ครับ หนึ่ง สอง หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่นะครับไม่มีนะครับถ้าไล่มาเลยนะครับนี่ ไล่มาเลยนะครับแต้มแปดศูนย์ห้าสามสอง ศูนย์หกเก้า หก สอง แปด หก เก้า สี่ สาม แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สอง สี่ สาม เก้า ห้า สาม หก แปด แล้วก็ที่ผ่านมาหนึ่งนะครับหกกับห้าหนึ่งนะครับให้ดับนะครับนี่ดูนี่ครับนะนี่ให้ดับนะครับ ห้า สี่ เก้า สาม เก้า เจ็ดนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ให้ดูแต้มนะให้ดูแต้มเลยนะนี่ครับ ดับสามไม่มีสามครับดับแปดไม่มีแปดนะครับ ดับศูนย์ไม่มีศูนย์นะครับดับห้าไม่มีห้านะครับดับสามไม่มีสามนะครับดับสองไม่มีสองนะครับดับศูนย์ไม่มีศูนย์นะครับ ดับแต้มหกไม่มีหกนะครับดับแต้มเก้าไม่มีเก้านะครับดับแต้มหกไม่มีหกครับแต้มสองไม่มีสองนะครับดูแถวกันนะครับนี่แถวมาอย่างนี้นะครับ ดับแต้มแปดนะครับไม่มีแปดนะครับดับแต้มหกนะครับไม่มีนะครับดับแต้มเก้าไม่มีนะครับดับแต้มสี่ไม่มีสี่นะครับดับแต้มสามไม่มีสามนะครับดับแต้มแปดไม่มีแปดนะครับ ดับแต้มเก้าไม่มีเก้านะครับดับแต้มเจ็ด ไม่มีเจ็ดนะครับ ดับแต้มเจ็ดอีกนะครับไม่มีเจ็ดนะครับดับแต้มเก้าไม่มีเก้านะครับดับแต้มสองไม่มีสองนะครับดับแต้มสี่ไม่มีสี่นะครับ ดับแต้มสามไม่มีสามนะครับดับแต้มเก้าไม่มีเก้านะครับดับแต้มห้าไม่มีห้านะครับดับแต้มสามไม่มีสามนะครับ ดับแต้มหกไม่มีหกหรอกครับดับแต้มแปด ไม่มีแปดนะครับ ดับแต้มหนึ่งนะครับไม่มีหนึ่งนะครับดูกันได้เลยนะครับ อ่านี่ครับสถิตินะครับ แปดสิบเอ็ดงวดนะครับนี่ครับแปดสิบเอ็ดงวดนะครับงวดนี้แปดสิบสองนะอ่ามาดูฝั่งนี้เลยย่อมาให้อีกครับนี่ ย่อมาให้ย่อมาให้อีกนะครับนี่เลย ไล่มาดูนะครับนี่ครับ เหมือนเดิมนะครับ งวดนี้ นี่ครับย่อมานะครับ ห้าสี่เก้าสามเก้าเจ็ดไม่มีนะครับ ไม่มีแต้มหนึ่งนะครับนี่แต้มหนึ่งนะครับ วันนี้ แต้มอะไรเห็นไหม สูตรหนึ่งให้ดับหนึ่งนะครับนี่ย่อมานะครับย่อมาแค่ ย่อมาแค่ยี่สิบงวดนะ ยี่สิบงวด นะครับงวดนี้เอาแค่ยี่สิบงวดนะครับ แต่จริงๆแล้วมันงวดที่แปดสิบสองนะอันนี้ย่อมาแล้วตัวมันจะชัดไงตัวมันจะใหญ่นิดนึง สูตรที่หนึ่งให้ดับหนึ่งนะครับ สูตรที่สองให้ดับห้านะครับ สูตรที่สามให้ดับสองนะครับ สูตรที่สี่ให้ดับหนึ่งนะครับ สูตรที่ห้า ให้ดับศูนย์นะครับสูตรที่หกให้ดับเจ็ดนะครับนี่ไงฮะสิบหน่วยบนที่ให้ไปแล้วผมดับแต้มเจ็ดนะน่าจะใช่นะครับสองตัวบนดับแต้มเจ็ดไว้นะ น่าจะใช่นะครับมีเพิ่มอีก เพิ่มอีก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองอีกสี่สี่ เพิ่มอีกสี่มีสี่แต้มนะเพิ่มอีกสี่นะครับเพิ่มแต้มหนึ่งแต้มห้า แต้มสองแต้มศูนย์นะครับนอกจากแต้มเจ็ดนะนี่ครับเอามาดูเลยนะครับนี่ครับดับเปอร์เซ็นต์เยอะสุดนะครับ หนึ่งแต้มหนึ่งดับเยอะนะครับหนึ่งนี่น่าจะมายากอยู่นะแล้วก็ศูนย์ สอง ห้าเจ็ดเท่ากันนะครับ นี่ ตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เหลือนะครับเหลือแต้มนะครับสิบหน่วยบนงวดนี้นะแต้มสามแต้มหก แต้มสี่แต้มแปดแต้มเก้านะครับ นะครับแต้ม เหลือแต้มสิบหน่วยบนนะครับสามหก สี่แปด เก้านะครับ นี่ครับชัดๆนะตามนี้เลยนะครับแต้มเหลือ งวดนี้นะ ดับไป แต้มหนึ่งแต้มห้าแต้มสองแต้มหนึ่งแต้มศูนย์แต้มเจ็ดนะครับตามนี้เลยนะครับผมว่ากันไปเนาะเพราะว่าตามสูตรนะครับสูตรพาไปนะครับไม่มีอะไรเยอะเนาะตามนี้เลย ครับ ดับแต้มตามนี้เลยนะ เหลือสามเหลือหกเหลือสี่เหลือแปดเหลือเก้านะครับแต้ม นะครับผม อ่าเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็ พรุ่งนี้นะครับสองตัวบน มาย้ำเน้นย้ำอีกทีนึงแค่แต้มตัดเลยนะครับร้อยสิบหน่วยแต้มร้อยสิบหน่วยให้ไปแล้วแต้มสิบหน่วยให้ไปแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วเนาะพรุ่งนี้จัดให้ พรุ่งนี้จัดให้สองตัวตรงเน้นนะครับให้ไปแล้วล่ะแต่เน้นไปแล้วเน้นไปด้วยแล้วก็ตรงด้วยนะอันนี้ยังไม่ได้นี่นี่นี่ผมเพิ่งจะคิดสูตรสิบหน่วยนะชุดเต็มนะครับ สถิตินะครับ แปดสิบงวดยังไม่ผิดนะ ไอ้แปดสิบเอ็ดงวดยังไม่ผิดนะครับอ่านี่เลยครับ หลักฐานชัดๆนะครับ ถูกนะครับทุกสูตรเลยนะครับ นี่ แต่ไม่มีผิดนะถ้าผิดก็จะมีบอกผิดแต้มหนึ่งก็หนึ่งผิดครั้งหนึ่งก็หนึ่งผิดสองครั้งก็สองนะทุกสูตรเนี่ยนะครับ ใช้แค่หกสูตรนะครับถ้าใช้มากเกินกลัวจะเหลือน้อยนะครับเหลือน้อยแล้วมันจะพลาดเยอะนะครับตามนี้เลย แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมทำสองตัวแล้วล่ะสองตัวสามตัวแล้วนะงวดนี้เหลือเหลือน้อยชุดใครชอบน้อยชุดชอบเสี่ยงก็ว่ากันไปนะว่าไปตามสูตรนะครับผิดถูกก็ว่าก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าไปตามสูตรสูตรมันพามาตามนี้เนาะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต้มสิบร้อยสิบหน่วยให้แล้วนะวันนี้แต้มสิบหน่วยบนนะสองตัวบนก็ให้ไปแล้วนะ สองตัวบนก็ให้ไปแล้วผมเน้นแค่นั้นนะครับแต่บังเอิญมันตรงไง ตรงชุดเทียนเน้นๆด้วยนะ โอเคครับผม ขอให้โชคดีกันนะครับใครจะไปใช้ก่อนก็ได้เลยนะครับมีสูตรของตัวเองกันอยู่แล้วนะส่วนมากจะมีของตัวเองคิดเองกันอยู่แล้วนะเอาแต้มมาใช้นะครับสิบหน่วยบนนะครับสามหกสี่แปดเก้านะครับ นะครับแล้วก็ในเนี้ยแต้มในเนี้ยมันติดสองตัวบนผมด้วยนะโอเคนะครับผมพอแต้มดับเจ็ดตัวเดียวเนี่ยผม ให้ไปทั้งหมดเป็นแต้มเก้าตัวเนาะที่ใส่ไปสิบหน่วยเด่นสามสี่ห้าเนาะ แล้วก็วันนี้มันชนสามสี่ห้าเนาะสิบหน่วยบนเนาะแล้วก็แต้มแต้มที่ดับคือเจ็ดนะนอกนั้นก็อีกเก้าตัวก็เหลือครบนะ เออศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้านะแต้มนะแต้มเจ็ดดับไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไว้นะ โอเคนะครับตามนี้เลยอขอให้โชคดีกันนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสองตัว บนสามตัวบน เน้นนะเน้นนะครับทั้งชุดเต็มชุดเน้นนะครับสามตัวบนนะครับแล้วชุดมาเน้นสองตัวบนอีกรอบหนึ่งนะ โอเคครับผมขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ